โอเค อันนี้ก็ได้ภาพ feeling ที่ค่อนข้างดูเนี้ยบ ต่อไปเราเปลี่ยนสีกำแพงกันนะครับ ก็ทำอย่างว่องไวก็เอาตัว Material Pick Up ไปคลิกที่กำแพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Concrete Cast อย่างที่บอกว่าผมจะไม่ค่อยใช้ Material ที่มาตรงนี้ด้วยตัวเองผมจะสร้าง เพราะนั้น Geometry เอ่อเป็น Material Geometric นะครับเอ่อ Genetic ผม rename เป็น Wall แล้วก็จะใส่สีเองเป็นสีเทา จะใส่ความเงาเล็กน้อยและเบลอหน่อยๆ เงานิดเดียวนะครับ นิดเดียว นิดเดียวเลยไม่เยอะนะครับ ไม่ Fresnel ด้วยนะครับ แล้วก็เบลอเยอะๆหน่อยเพื่อให้เกิด reflection เล็กน้อย แต่ว่ากำแพงอยากใช้สีเข้มนิดนึงนะครับ เพราะนั้นก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา wall ไปใส่ wall แล้วเราก็ render test กันดูเลยนะครับ เพื่อให้ห้องดู drop ลงมานิดหน่อยนะครับ ออก ลุกขรึมขรึมเล็กน้อยนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our